อย่าทำ5เรื่องนี้นะครับ ถ้า 5 ข้อนี้นะรับประกันว่าคนดีๆในชีวิตเขาไม่อยากอยู่กับคุณหรอกครับ อย่างแรก1 control ชีวิตไปไหนทำอะไรกลับบ้านกี่โมงส่งมา report รายงาน เขาอยากได้แฟนเขาไม่อยากได้เจ้านาย แค่มีแม่มีพ่อสมัยเด็กๆ ก็บุญโอ้ยปวดหัวตายแล้วนะครับ ดังนั้นพอมีแฟนแล้วเขาไม่อยากได้อะไรแบบนี้แน่นอน 2 จับผิดตลอดเวลา ไปไหนทำอะไรอยู่กับใครมานั่งสอบสวนเล่าซิเนี่ยสอบสวนจนพอใจแล้วค่อยปล่อยไป เหมือนเดินผ่านโรงพักตำรวจจับก่อนนะฮะแล้วพอค้นจนทั้งตัวไม่มีอะไรถึงก็ปล่อยไปโดนทุกวันใครมันจะอยากอยู่ด้วยถูกไหมข้อที่ 3 ขี้หึงเกินเหตุโอ้โห รูปบิลบอร์ดก็ไม่ได้ชมนางเอกกันในหนังก็ไม่ได้นะฮะเจอมีเพื่อนต่างเพศก็ไม่ได้นะครับเพราะไปกดไลค์ดาราก็ไม่ได้เลอะเทอะนะฮะคุณเป็นอะไรชีวิตมันไม่ได้มีคุณอยู่ในโลกมนุษย์นี้คนเดียวถูกไหมมันก็ต้องแบบว่าให้ space ส่วนตัวให้ทางด้านความคิดอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ว่าไปกดไลค์คนแบบเป็นพันๆหมื่นๆคนไลค์อ่อยไลค์เม้นอะไรเต็มไปหมดอันนี้ก็ไม่ไหวข้อที่4พูดจากดเขาต่ำดูถูกเขาบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะครับไปบูลลี่เขาบ้างนะพยายามจะกดเขาให้เขาอยู่ในอำนาจเราอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วข้อที่ 5 ที่ผู้ชายรับไม่ได้เลยทำให้เขาอายต่อหน้าสาธารณชนด่าต่อหน้าเพื่อนโพสต์ด่าในเฟซโพสต์ด่าเสร็จคนเห็นไม่พอ boost post อีกคนเห็นได้เยอะโอ้โหนะฮะรับประกัน 5 ข้อนี้คนดีๆไม่มีทางอยู่ด้วยเพ่นแน่นอนแต่ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่ทำให้ผู้ชายติดคุณตลอดไปลองทักมาที่ Club Gig เรียน New You เพียงคอร์สเดียวรับประกันเอาอยู่แน่นอนทักมาได้ครับ